สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้ว เช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้ากระบะเชิงพาณิชย์ต้องเข้าแล้วจ้าสำหรับคันนี้เลยนะคะ ISUZU D-MAX All New นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า วี จี เอส Spec Cab นะคะลูกค้า คันนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ ค่ะลูกค้า X Series ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาอยู่นะคะ จัดเต็มทุกระบบเครื่องยนต์เดิมนะคะสำหรับคันนี้เลยค่ะ มาดูด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะคะล้อแม็กสวยๆจัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สเกิร์ตมาให้ในส่วนของด้านข้างเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของกระจกตัวนี้จะตัดด้วยโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครมกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็เสริมหล่อสเกิร์ตมาให้แล้ว แต่คันนี้จำต้องบอกก่อนเลยว่าไม่มีแม็กไลเนอร์ให้นะจ๊ะคันนี้นะคะ มาแบบเดิมๆเลยนะคะ มือจับตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อย สีดำดุดันเลยนะคะ ลูกค้า ใครที่กำลังจับจ้องอยู่ต้องรีบเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านในดีกว่านะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
เพราะว่าอยากจะนำเสนอด้านในแล้วนะคะ ลูกค้า เออเป็นไงลูกค้า เปลี่ยนท่อให้แล้วหนึ่งชุดนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะคะสำหรับคันนี้ อุปกรณ์ลูกค้าดูดีๆเลยนะ ว่ามีอะไรมาบ้างแล้ววันที่ลูกค้ารับรถก็จะได้ไปทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าวัดบูธหนึ่งจุดค่ะลูกค้าดิฟฟี่อีกหกตัวนะคะ ลูกค้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะคะ ในส่วนของ X Series ความเด่นของเขานั่นคือสีแดงตัดด้วยสีแดงค่ะลูกค้าเห็นไหม เครื่องเร่งความบันเทิงตัวนี้ให้แบบครบครันแล้วนะคะ ทั้งบลูทูธนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้เรียบร้อยเลยนะคะ แอร์แบบ manual คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ ห้า สปีดนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะจะเป็นเบาะ ผ้าสีดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Spec Cab นะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะแถมค้ำซีชุดแต่งสวยๆไปให้อีกหนึ่งนะคะ ลูกค้าใครที่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ ลูกค้าเก่าให้อะไรมา เราให้ไปหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ รับประกันเครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อคัสซีคัดกอเลขไมล์เครื่องยนต์เดิมลูกค้าสามารถมาทดลองขับได้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับอ่าเจ้า D-Max ตัวนี้นะคะ กระบะเชิงพาณิชย์นะคะ ลูกค้าต้องบอกอย่างนี้นะ เพราะว่าเป็นได้ทั้งรถ ขับหล่อๆแล้วก็สามารถบรรทุกเสริมอาชีพได้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะคะ กระบะเสริมพาณิชย์จริงๆนะคะ ลูกค้าคันนี้ค่ะราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจะได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ขับเลยนะคะ ลูกค้าใครอยากชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ หรือจะไปหาเราได้ทั้งหมด สี่ สาขาเลยนะคะ จะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะลูกค้าแล้วก็สามารถช็อปออนไลน์ได้แล้วนะคะ ตอนนี้ก็สามารถทักได้เลยทั้งหมด ห้า เพจนะคะ จะมีเพจสำนักงานใหญ่เพชรบุรีนะคะ เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะ ตอนนี้น้องจอดรอๆอยู่ที่ราชบุรีนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะสำหรับวันนี้จำแล้วก็เจ้า ISUZU D-MAX คันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ